ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านวาปี โรงเรียนบ้านวาปี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสาม ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน โดยมีนายทองสุขพรหมออส ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนบ้านวาปี จัดสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการส่งเสริม ปลูกฝัง และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม มีการประเมินผลและสรุปผล วิเคราะห์ผลงาน กิจกรรม โครงการด้านคุณธรรม รวมทั้งนำผลการประเมิน มาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมที่บ่งชี้เชิงบวกด้านคุณธรรม และใช้หลักด้านคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันประกอบไปด้วยคุณธรรมสามประการ ได้แก่ พอเพียง ซื่อสัตย์ และมีความรับผิดชอบ โรงเรียนบ้านวาปี มีการสร้างเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกเครือข่าย รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านวาปี ได้ผ่านการประเมินคุณธรรมของหน่วยงานภาครัฐ อีกทั้งยังได้รับการยอมรับจากชุมชนอีกด้วย ด้านที่สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการบริหารจัดการงานภายในสถานศึกษา ให้การสนับสนุน ส่งเสริมกิจกรรมหรือโครงการเกี่ยวกับการสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม อันเป็นพื้นฐานของความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง และสงบสุข ทั้งการเข้าค่ายคุณธรรม และกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อต่อยอดสู่อนาคต มีการวางแผนการดำเนินงานที่เป็นระบบเป็นขั้นตอน ในรูปแบบของคณะกรรมการดำเนินงาน และสังคมแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี โดยจัดประชุม ชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจ และมุ่งเป้าหมายเดียวกัน สอดรับกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ สะอาดกาย สะอาดใจ ซึ่งหมายถึงการมีความสุขและความปลอดภัยในชีวิต บนหนทางแห่งความไม่ประมาท บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ได้รับการนับถือ ไว้วางใจจากชุมชนและเพื่อนร่วมวิชาชีพ จนได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้นำกลุ่มต่างๆ ในการขับเคลื่อนนโยบายของต้นสังกัดสู่ความสำเร็จ และได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติด้านต่างๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านวาปีทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม อัตลักษณ์ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อ นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้และวัดประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน และครูภายนอกโรงเรียน รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอกอื่นๆ พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านวาปี มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านวาปี มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ